เงินทอนหนึ่งสาเหตุที่ทำให้นักธุรกิจต้องเสียภาษีแพงนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจแล้วกิจการของคุณก็อาจจะต้องมีเรื่องของเงินทอนเข้ามาเยอะมาก และสิ่งนี้ค่ะ มันก็สร้างปัญหาให้กับกิจการของหลาย ๆ คนโดยไม่รู้ตัว เพราะตัวพี่นวลเองอะค่ะอย่างที่บอกว่าลูกศิษย์หลาย ๆ คนที่มาปรึกษาปัญหาภาษีพี่นวลนะคะก็มีเรื่องของเงินทอนตรงนี้ค่ะ เยอะมาก และบางครั้งอะค่ะในเรื่องของเงินทอน เจ้าของกิจการที่มานะคะ ก็ยังไม่รู้เลยว่าจากเงินทอนเนี่ยมันกลายมาเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียภาษีแพงได้ยังไง เดี๋ยววันนี้เรามารู้กันนะคะ สมมุตินะคะ บริษัทใต้โต๊ะเป็นบริษัทที่มีพี่โชคดีเป็นกรรมการ แล้วปรากฏว่าก็จะมีเรื่องของเงินทอนที่ต้องจ่ายเพื่อแลกกับบางสิ่งบางอย่าง แล้วตัวพี่โชคดีอะค่ะ ก็เอาเงินของกิจการบริษัทใต้โต๊ะนี่แหละค่ะออกไปเพื่อจ่ายเงินจำนวนนั้น แต่มันไม่ได้มีเอกสารอะไรเข้ามา แต่มีการนำเงินของกิจการออกไป สมมตินะคะ มีเงินกิจการออกไปมากถึง 25 ล้าน สุดท้ายนะคะ เงิน 25 ล้านที่นำออกจากบริษัทใต้โต๊ะตรงนี้ค่ะ จะกลายเป็นเรื่องของลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการ โดยมีพี่โชคดีนะคะ กลายเป็นลูกหนี้ของกิจการบริษัทใต้โต๊ะโดยไม่รู้ตัว และถ้าบริษัทใต้โต๊ะเองอะค่ะก็มีการกู้เงินจากธนาคารมา แล้วเสียเงินกู้ให้กับธนาคารต้องเสียดอกเบี้ยถึง 5% เงิน 25 ล้านที่เป็นเรื่องของลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการตรงนี้ค่ะ ตัวพี่โชคดีก็จะต้องเอามาเสียดอกเบี้ยนะคะ ให้กับบริษัทใต้โต๊ะ 5% ด้วยเช่นกัน 25 ล้านคูณ 5% นะคะ ก็จะเป็นเงินค่าดอกเบี้ยมากถึง 1,250,000 แล้วถามว่าพี่โชคดีจะไม่จ่ายเงินตรงนี้ที่เป็นดอกเบี้ยให้กับบริษัทใต้โต๊ะได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะว่าสรรพากรก็สามารถมาประเมินภาษีเรื่องของดอกเบี้ยเงินกู้ยืมกรรมการได้ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้นะคะ เงิน 1,250,000 ที่ต้องจ่ายเป็นเรื่องของดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ยจะถือเป็นรายได้ของบริษัทใต้โต๊ะที่เพิ่มขึ้น ก็ต้องเอาเงินตรงนี้ค่ะไปเสียภาษีอีก 20% ซึ่ง 20% ก็จะเป็นเงินถึง 250,000 บาท เห็นไหมคะ แค่เงินทอนตรงนี้ 25 ล้านที่เอาออกไปในกิจการ มันกลายเป็นเรื่องของลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการ และเป็นสาเหตุที่ทำให้นักธุรกิจหลายคนต้องเสียภาษีแพงจากความไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีเรื่องของเงินทอนตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการที่อาจจะเข้ามาโดยที่คุณไม่ทันรู้ตัวก็ได้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆอยากรับสาระความรู้ดีๆนะคะ ก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าเพื่อนไม่อยากจะพลาดคลิปสาระความรู้ดีๆนะคะ ก็สามารถนะคะกดติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้นะคะ อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ